สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจ๊ะเอ๋นะคะจ๊ะเอ๋ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมกับอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ขายดีนั่นเองค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ค่ะ ให้กำลังแรงม้ามาที่ 170 แรงม้า แรงบิดให้มาถึง 405 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาชมกับการตกแต่งสำหรับคันนี้กันเลยนะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะคันนี้นะคะได้ทำการแปลงกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าของ Raptor นั่นเองนะคะคันนี้แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยทำสีทั้งคันเลยทำสีตรงกระจังหน้าเนี่ยเป็นสีแดงนะคะ แต่ว่าตัวหนังสือเนี่ยตัดเป็นสี two-tone นั่นเองเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีแดงนั่นเอง ในส่วนของตัวฝากระโปรง เราก็ยังติดตั้งตัวหนังสือที่เป็นอะคริลิกให้สีแดงนะคะ แล้วก็ด้านบนตัว ฝากระโปรงนี้นะคะ ตัวนี้จะมีรูปม้านะคะ เป็นม้าแดงนะคะ แล้วก็มีชื่อลูกค้าด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะออกแบบแบบนี้นะคะ สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ ในส่วนตัวชุดกันชนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นชุดกันชนของตัว F22 นะคะเป็นของรุ่น King Series นั่นเองค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ใส่ในเรื่องของตัวกันแท้งด้านล่างด้วยนะคะ เป็นสีแดงเห็นไหมคะ จะเป็นกันแท้งสีแดงแล้วก็ด้านล่างเนี่ยของรุ่นสปอร์ตเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะคะ จะมีห่วงลากจูงให้ถึง 2 ห่วงเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกก็มีมาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นตัวสปอร์ตนะคะ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นไฟ LED นะคะ เป็นไฟแบบว่าเป็น LED เป็นลำแสงสีขาวนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าเนี่ย จะเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector LED นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกรอบครอบไฟหน้าเนี่ย เราติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ เพิ่มความสวยหล่อให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงนะคะ เอาไว้แบบว่ากันกระแทกได้ด้วยนะคะสำหรับตัวกรอบครอบไฟหน้านะ แล้วก็ในชุดของในส่วนของตัวคิ้วด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วนะคะ จะเป็นคิ้วล้อนะขนาด 6 นิ้วนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ การออกแบบตกแต่งนะสำหรับคันนี้หล่อมากๆเลยสำหรับลูกค้าชอบแบบนี้นะคะแจ้งมาได้เลยเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวล้อยางนะคะ ตัวล้อยางเนี่ยเราได้เปลี่ยนเป็นไซส์ยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ยางขอบ 18 นะคะ จากเดิมนะคะ เป็นล้อเดิมเนี่ยจะเป็นล้อขอบ 16 แต่เราเปลี่ยนเป็นยางขอบ 18 ให้ แล้วก็มาพร้อมกับตัวแม็กลายก้านตัว Y นั่นเองเป็นแม็กของ Oasis นะคะ ในส่วนของตัวยางเนี่ยจะเป็นยาง all terrain นะคะ เป็นยาง AT เหมาะกับการลุยทุกสภาพถนนเลยนะคะสำหรับยางตัวนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องยกเลยนะคะ ตัวนี้หน้ายางนะคะ รับน้ำหนักได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแก้มด้านข้างเนี่ยสำหรับตัวนี้นะคะ รุ่นสปอร์ตจะเป็นรุ่นตัว Euro Five แล้วนะคะ จะไม่มีคำว่าเทอร์โบด้านข้างแล้วนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวช่องระบายอากาศยังมีมาให้เช่นเดิมนะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างจะเป็นสีเทากาไฟให้นั่นเอง แล้วก็ตัว ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างก็ยังมีให้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของตัวฟิล์มนะคะ ฟิล์มเนี่ยเราติดตั้งฟิล์ม เซรามิกให้กับลูกค้านะเป็นฟิล์ม 60% รอบคัน พร้อมกับติดในเรื่องของตัวกันสาดให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ส่วนราวหลังคาเนี่ยก็ติดตั้งเพิ่มนะคะ อันนี้ติดเพิ่มความสวยงามเพิ่มเพื่อความสวยงามนั่นเองนะ ไม่ได้มีทำการเจาะนะ แนะนำนะคะ อย่านำสิ่งของหรือเอาสิ่งของไปรัดนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้แข็งแรงเราติดเป็นแค่กาว 3M ให้นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวมือจับประตูสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นมือจับประตูสีเทากาไฟนะ ไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ใส่เสริมในเรื่องของตัวเบ้ารองมือให้นะคะ อันนี้เป็นตัวกันรอยให้นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวสติกเกอร์ด้านข้างนะคะ ก็ใส่เป็นสติกเกอร์ลายม้านะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าหล่อมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ชอบลายม้านะคะ เรามีลายให้ลูกค้าเลือกเป็นร้อยๆแบบเลยนะคะ หรือลูกค้าจะออกแบบมาให้เราก็ได้นะคะ สามารถออกแบบมาได้เลยนะคะ เรามีช่างผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการตัดสติกเกอร์ให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังเนี่ยเราก็ใส่ในเรื่องของตัว roll bar นะคะ ตัว roll bar เหล็กตัวเนี้ยเป็นที่นิยมนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อฟอร์ดไปส่วนใหญ่จะติดตั้งในส่วนของรุ่นนี้เป็นรุ่นตัว Outlander นะคะ ที่เป็นรุ่นของตัว GT นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็ยังจะมีในเรื่องของตัวเสริมนะไว้ตรงเนี้ยไว้สำหรับเสริมในเรื่องของการติดในเรื่องของตัวตะแกรงวางสัมภาระบนหลังคาได้นะคะ แล้วก็กรอบครอบฝาท้ายเนี่ยก็มีให้ทุกรุ่นเลยนะคะ ในส่วนของรุ่นสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องอัปเกรดเป็นไฟท้ายแล้วนะคะ ตัวเนี้ยไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ LED มาให้แล้วนะคะ เป็นทรงปีกผีเสื้อที่เป็นทรงเดียวกันกับตัว Wildtrak ให้นั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวกาบครอบฝาท้ายนะคะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มนะ ไม่ได้มาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงเว้านะคะ เป็นกาบสีดำตัดด้วยสีแดงนั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านล่างของโลโก้เนี่ยจะมีในเรื่องของตัวกล้องถอยให้ด้วยนะคะ กล้องตัวนี้นะคะสามารถกะมีเส้นกะระยะให้ด้วยนะคะ ไฟท้ายนะคะก็จะเป็นโทษที กันชนท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นกันชนท้ายที่มาจากโรงงานเลยนะคะ แต่ว่าลูกค้าติดตั้งตัวเซ็นเซอร์เพิ่ม อันนี้ติดตั้งเพิ่มนะไม่ได้มาจากโรงงานนะ เดี๋ยวลูกค้าเข้าใจผิดว่าทำไมรุ่นนี้มีตัวเซ็นเซอร์นะคะ แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยก็ใส่เพิ่มเป็นตัวหนังสือสีแดงที่เป็นตัวหนังสืออะคริลิกนั่นเองค่ะ ถ้าไม่ชอบตัวหนังสืออะคริลิกอยากจะเป็นสติกเกอร์ก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล้องที่ติดตั้งเพิ่มนะคะจะเป็นกล้องบันทึกหลังให้นั่นเองค่ะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกว่าจะเป็นกระบะผ่อนแรงด้วยนะ เป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะ สามารถใช้มือเดียวได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊พามาชมภายในนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับภายในนะคะที่เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังแล้วอัปเกรดให้เป็นเบาะหนังที่มาจากโรงงานแล้วเป็นเบาะหนังสีดำนะคะเดินด้ายด้วยสีเทานั้นสีขาวนั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะยังมีตัว ปรับในเรื่องของพนักพิงหลังแล้วก็ปรับขึ้นลงของตัวเบาะได้ด้วยนะคะด้านหลังเบาะก็จะมีปั๊มคำว่าสปอร์ตให้นั่นเองค่ะในส่วนของตัวคอนโซลภายในก็จะเป็นสีดำนะคะตัดด้วยสีเทากาไฟให้นั่นเองแล้วก็หน้าจอเนี่ยให้มาเป็น 10.1 นิ้วนะคะที่เป็น หน้าจอแบบสัมผัสที่เป็น Sync 4A นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยสามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะคะสำหรับตัวรุ่นสปอร์ตนะแล้วก็ยังมี Wireless Charger นะคะที่เป็นแบบ Wireless ไร้สายนะคะตัวนี้ชาร์จไร้สายได้ด้วยสำหรับลูกค้าที่มีโทรศัพท์ในเรื่องของการรองรับนะคะในส่วนของตัวชาร์จไร้สายถ้าเกิดว่าไม่มีเราก็ยังมีช่องเสียบปลั๊กไฟที่เป็นUSB แล้วก็ Type C มาให้ด้วยในส่วนของตัวนี้นะคะถ้าเป็นรุ่นตัว Euro 5 แล้วนะคะจะมีระบบตัว Start Stop มาให้แล้วนะคะถ้าเป็นรุ่น Euro 5นะคะติดตั้งมาให้ทุกรุ่นเลยที่เป็นของ NEXTGEN นะคะหรือก็ตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์6 speed ออโต้นั่นเองค่ะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะถ้าไม่บวกแพ็กเกจเนี่ยตัวเบรกมือนะคะจะเป็นเบรกมือ manual นะคะลูกค้าแล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยให้มาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็สามารถปรับขึ้นลงได้4ทิศทางนั่นเองค่ะเป็นระบบ Push Start นะคะรุ่นนี้นะแล้วก็ระบบเปิดปิดไฟตั้งไฟหน้านะคะสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวแผงประตูด้านข้างก็จะมีปุ่มควบคุมในเรื่องของตัวกระจกมองข้างนะคะที่เป็นไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้าแล้วก็ปรับขึ้นลงกระจกทั้งหมด4บานเป็นไฟฟ้านั่นเองค่ะแล้วก็มือเปิดประตูก็สามารถเปิดแบบง่ายได้นะคะอันนี้คือเปลี่ยนตำแหน่งแล้วนะคะจากตำแหน่งนี้ย้ายมาอยู่ตำแหน่งนี้แล้วนะคะ สำหรับรุ่นระบบความปลอดภัยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็ มีมาให้นะคะระบบ ABS EBD ESS มีมาให้แล้วนะสำหรับตัวสปอร์ตนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวสีนะคะลูกค้าจะมีสีให้เลือกสีดำสีบรอนซ์เงินสีขาวนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองค่ะตัวนี้นะคะ สีน้ำเงินเนี่ยจะมาทดแทนตัวสีส้มนั่นเองค่ะสีส้มไม่มีแล้วนะคะลูกค้าก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้สีน้ำเงินต้องกระเถิบมาเป็นตัวสี ตัวสปอร์ตนะคะถ้าเกิดว่าอยากได้ตัวสีน้ำเงินนะเพราะว่า ตัวสีน้ำเงินเนี่ยปกติจะอยู่ในรุ่นของตัว XLS XLS ก็คือยกเลิกไปแล้วก็คือเถิบมาเป็นตัว XLS นั่นเอ้ยไม่ใช่ตัวสปอร์ตนั่นเองค่ะงงไหมพูดเองงงเองนะคะก็สำหรับโปรโมชั่นนะเดือนนี้นะถ้าลูกค้าซื้อรถนะสำหรับตัว Ford นะต้องบอกว่า ในส่วนของโปรโมชั่นอ่ะเดือนนี้คุ้มมากๆเลยไม่ต้องรอถึงปลายปีนะปีนี้นะคะซื้อเดือนนี้ได้เลยนะคะสำหรับส่วนลดแล้วก็ดอกเบี้ยก็ถูกนะคะถ้าอยากได้การตกแต่งแบบนี้นะคะโทรเข้ามาหาจ๊ะเอ๋ได้เลยนะคะที่เบอร์ 063 ค่ะ 368 1441 นั่นเองเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะลูกค้าแล้วก็ถ้าลูกค้าใหม่นะคะเข้ามารับชมแล้วนะรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะเพื่อเวลาจ๊ะเอ๋มีคลิปเวลาการตกแต่งรถอะใหม่ๆเนี่ยลูกค้าจะได้มีการแจ้งเตือนที่หน้าจอเนาะวันนี้จ๊ะเอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ